สวัสดีครับ ก็กลับพบกับผมนะครับกับทาง Lewannotsyki Channel นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีพรีเมียร์ลีกเตะนะครับผม1คู่ตี 2นะครับผมเป็นคู่ระหว่างอาเซน่อลกับเอฟเวอร์ตันนะครับผมคู่นี้มีความสำคัญนะครับผมก็ เอเวอร์ตันนะครับต้องการ3แต้มเพื่อที่จะ กลับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ top 4อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอาเซน่อลนะครับ ไม่ลุ้น top 4ค่อนข้างแน่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีความสำคัญในการที่ต้องการแต้มอยู่นะครับถ้าหากว่าชนะเกมนี้ได้นะครับก็จะทำอาร์เซน่อลแซงเอเวอร์ตันขึ้นไปอยู่อันดับ8แทนเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจับตามองมากนะครับอาจจะไม่ใช่ การลุ้นแชมป์นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น แต้มที่สำคัญที่ทั้งคู่ต้องการจะได้มันมานะครับซึ่งความพร้อมนะของอาร์เซน่อลครับเกมนี้ก็ พร้อมใช้งานทุกตัวเขาจะเป็นเอมิลสมิธโลเดนิสเซบายอส ไอซันโดลากาแซกนะครับผมบุกโยซาก้านะครับยังอยู่ครบเช่นเดียวกับทางเอเวอร์ตันนะครับที่ จะขาดทางด้านของ โดมินิค คาเวอร์เลวินที่ยังไม่พร้อมสนามนะครับก็ยังมีแนวรุกที่จะใช้ริชาร์ลิสันนะครับแล้วก็ฮาเมโรดีเกรสนะครับกิฟฟี่ซิกุซันอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ที่กลับมาเพิ่งกลับมาอย่างอารันก็ยังได้ลงอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญจะเป็นเกมที่สำคัญอีกแมตช์หนึ่งนะครับผมสำหรับทั้งสองทีมเลยนะครับผมก็ ส่วน 5นัดหลังสุดนะครับของอาร์เซน่อลก็ คือ2ทีมเนี่ยนะครับจะค่อนข้างเหมือนกันนะฟอร์มจะค่อนข้างเหมือนกันก็คือยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้นะครับยังสวิงไปสวิงมาเดี๋ยวแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างนะครับผม5นัดหลังสุดอาร์เซน่อลนะครับผมเก็บไปได้5คะแนนนะครับผมก็เป็นการชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันนี่เสมอ3แพ้2นะครับผมถือว่าเป็น ช่วงที่แบบมาเจอกันได้พอเหมาะพอเจาะพอดีนะครับผมเป็นการเจอกันในแบบช่วงที่แบบกำลังแบบ หาฟอร์มเก่งกำลังแบบเรียกโมเมนตัมเรียกหาจุดเปลี่ยนด้วยกันทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยใครพลาดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหลุดยาวเลยนะครับผมส่วนใครชนะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะดึงโมเมนตัมกลับมาได้สูงมากๆนะครับผมซึ่งเกมนี้จะเล่นในบ้านอาร์เซน่อลผมมองว่าเกมเนี้ย น่าจะเป็นเกมที่แบบ เปิดแรกผมว่าเกมนี้น่าจะเปิดแรกนะครับผมว่าได้สไตล์ทั้งคู่อะรับไม่แน่นทั้งคู่เลยนะครับผมเอเวอร์ตันเห็นแล้วว่าความผิดพลาดของเขาในแนวรับบ่อยมากนะครับแต่เกมรุกนี่ยังถือว่าไว้ใจได้นะครับอาร์เซน่อลก็รู้อยู่แล้วครับเกมรับนี่แบบจุดอ่อนเลยส่วนเกมรุกเนี่ยผมมองว่าคู่เนี้ย มีดีที่เกมรุกทั้งคู่อาจจะมีการยิงกันเยอะด้วยนะครับผมแต่ว่าด้วยฟอร์มที่มันแกว่งทั้งคู่เนี่ย มองว่าการที่มันเป็นอย่างเงี้ยอาจจะมีผลเสมอกลับมานะครับผมมีผลเสมอกลับมาแต่อาร์เซน่อลจะได้เล่นในบ้านในวันนี้ผมมองว่าถ้าจะหาทีมชนะเนี่ย ผมมองว่าเทไปฟังอาร์เซน่อลซะมากกว่านะครับผมแต่ในความคิดผมน่าจะ เอเวอร์ตันน่าจะมีดีพอผมมองว่าความเก่าของอันเชลอตติน่าจะมีดีพอที่จะแบบมาแบ่งแต้มกับอาร์เซนอลไปได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเอเวอร์ตันเขาต้องการแต้มนะครับเพื่อจะกลับขึ้นไปลุ้น top four อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้เอเวอร์ตันมีสิทธิ์ที่จะมาแบ่งแต้มกับอาร์เซนอลได้นะครับสกอร์อาจจะ 1-1 หรือ 2-2 แต่เชื่อว่ามีประตูแน่ครับผม โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับแล้วกันในคืนนี้ 2:00 นนะครับผม ส่วนใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจผมด้วยนะครับแล้วก็ทาง YouTube Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ